ONE Law Talk ยังอยู่ในหมวดความรู้เรื่องการนำงานบรรยายที่ผมบรรยายให้กับ กลุ่มลูกค้าของ AIA Legacy Planning นะครับเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2568 ผมนำงานบรรยายใน 2 ชั่วโมงนี้มาแบ่งเป็น ตอนได้ 6 ตอน ใน 6 ตอนผ่านมาแล้ว 4 ตอนนะครับตอนที่ 1 ก็เป็นเรื่องของ ทรัพย์มรดก เป็นเรื่องของที่ดินกงสี เป็นเรื่องของการออกแบบพินัยกรรมเพื่อใช้ ในการเตรียมพร้อมวางแผนออกแบบพินัยกรรมให้มีผลถูกต้องตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็น ทรัพย์มรดกที่เป็นเงิน ของใครเงินอยู่ในมือใครเงินถือร่วมกันหรือว่าถือคนเดียว หุ้นกงสี ที่เป็น ของส่วนตัวหรือของส่วนรวมได้มาอย่างไร มิฉะนั้นจะมีประเด็นคดีความตามมาเรื่องกฎหมายเรื่องภาษีสองปัญหาที่จะตามมานะครับแล้วก็เรื่องที่ดิน นั่นคือจบในตอนที่ 1 จาก 6 ตอนตอนที่ 2 ผมก็นำเรื่อง holding มาอธิบายให้ฟังว่าการใช้บริษัท holding คือการสร้างสิ่งที่กฎหมายไทยยังขาดก็คือเรื่องของ trust ครอบครัวหรือ family trust การใช้ holding ก็คือการทำให้กงสีนั้นไม่มีวันตาย แทนที่บุคคลธรรมดาจะไปถือหุ้นถือเงิน ถือที่ดินก็ใช้บริษัท holding ถือ นะครับผมก็มีการแนะนำให้ ไปติดตามดูได้ใน YouTube ที่ ONE Law Academy ได้ทำเรื่อง holding ไว้เนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณสัก 40-50 ตอน นะครับนะก็เป็นเรื่องของ holding ซึ่งเป็นเรื่องกฎหมาย และเป็นเรื่องภาษีล้วนๆนั่นคือจบในตอนที่2นะครับตอนที่3เนี่ยนะผมก็มาในเรื่องของ succession ใครเป็น successor นะครับพูดถึงเรื่องทายาท ถ้าเป็นทายาทโดยธรรมชาติก็คือไม่ได้เขียนพินัยกรรมไว้แต่ถ้าเป็น ทายาทที่เป็นผู้รับพินัยกรรมก็จะเป็นการออกแบบ นั่นคือทายาทมีกี่ลำดับก็อธิบายไปนะครับ จบตอนที่3นะฮะก็มาสู่ตอนที่4ตอนที่4ก็จะเป็นเรื่องที่ เชิญชวนครับว่าทำพินัยกรรม ดีกว่าหรือไม่มิฉะนั้นก็ต้องปล่อยให้เป็นตาม ยถากรรมนะก็คือล่องลอยไปโดยไม่มีทิศทางในงานบรรยายผมก็ยกประเด็นเรื่องของ พินัยกรรมที่มีอยู่5แบบตามกฎหมายมรดก ซึ่งอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ซึ่งใช้มาร่วม100 ปี พินัยกรรมมีกี่แบบแบบไหนที่ นิยมทำมากที่สุดแบบไหนที่มีปัญหามากที่สุดแบบไหนที่ ทำแล้วพลาด และมีการฟ้องร้องมากที่สุด อันนี้ก็เป็นในตอนที่4นะครับ ในตอนที่5นี้เป็นตอนที่ ยังเกี่ยวเนื่องกับการ ส่งมอบมรดก เพราะว่าจะเป็นการนำผลของพินัยกรรมเนี่ย ที่ทำไว้หลากหลายนะฮะที่มีปัญหาในอดีตเนี่ย มาเชื่อมโยงกับคดีภาษีมรดก ที่เป็น คดีที่ตัดสิน ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นคดีแรกๆตั้งแต่ ประเทศไทยเราใช้ภาษีการรับมรดกตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2559 คดีนี้ศาลภาษีอากรกลางซึ่งเป็นศาลชั้นต้นได้ เคยวินิจฉัยไว้ในปี 2564 ตอนนี้ ในปี 2567 ศาลฎีกาซึ่งเป็นศาลสูงสุด แผนกคดีภาษีอากรก็ได้วินิจฉัยออกมาแล้วนะครับแล้วก็ ตีความแล้วมีผล ต่อการจัดการมรดก แน่นอนเพราะว่า ในคดีภาษีการรับมรดกปี 2567 เนี่ย ยึดเอากฎหมายมรดกตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ซึ่งเป็นกฎหมายคนละฉบับกัน มองข้ามประมวลรัษฎากรซึ่งเป็นกฎหมายภาษี บุคคลธรรมดามองข้ามเลยนะครับ โดยศาลฎีกาในคดีภาษีการรับมรดกปี 2567 นี้ไปมองว่า หน้าที่เสียภาษีการรับมรดก ของผู้รับพินัยกรรมหรือของทายาทโดยธรรมนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เจ้ามรดกตาย เจ้ามรดกตาย ไม่ใช่วันที่แบ่งมรดกไม่ใช่ที่วันที่ รับมรดก จะรับหรือไม่รับไม่รู้ไปยึดถือตามกฎหมาย มรดก ซึ่งคดีภาษีการรับมรดกนี้ เป็นคดีของบุตรบุญธรรม ซึ่งเป็นหลาน บุตรบุญธรรมซึ่งเป็นหลานซึ่งเจ้ามรดกได้จดทะเบียนรับบุตรบุญธรรม แต่ไม่มีพินัยกรรม เพราะเจ้ามรดกไม่มีลูก บุตรบุญธรรมกลายเป็นผู้สืบสันดานตามกฎหมายมรดกในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ดังนั้นกลายเป็นทายาทโดยธรรมในลำดับแรก นี่คือผลของกฎหมายมรดก ในแง่ของภาษีการรับมรดก บุตรบุญธรรมคนนี้ซึ่งเป็นหลานก็รับมรดกหุ้นกู้ ของบริษัท CPO 7-Eleven พันกว่าล้าน และมรดกที่เป็นเงินฝากในบัญชีธนาคารของเจ้ามรดกอีก 300-400 ล้าน ก็มีประเด็น กับกรมสรรพากร ผู้สืบสันดานซึ่งเป็นทายาทโดยธรรมในฐานะบุตรบุญธรรมนี้ ได้เสียภาษีมรดกไปแล้วบางส่วนก่อนหน้าจะเป็นคดี แต่ว่า ประเด็นคือ ความรับผิด ทางภาษีที่เรียกว่า tax point เวลาเนี่ยไปมองว่าต้องรับมรดกก่อน แต่กรมสรรพากรเนี่ยมองว่า ภาษีการรับมรดก ต้องเสียนับหนึ่งตั้งแต่วันที่เจ้ามรดกตาย ไม่ต้องไปรอให้รับมรดก เพราะว่าไปยึด เข้าใจว่าอัยการคดีภาษีในคดีนี้เนี่ยที่เป็นคนทำคดีให้กับกรมสรรพากรเนี่ยไปยึดตามกฎหมายมรดกแล้วศาล ฎีกาท่านก็เห็นด้วย นะครับ โดยเอากฎหมายมรดกมาใช้ถามว่าแล้ว ที่ถูกต้องเป็นยังไงตอบไม่ได้ แต่ผมก็ด้วยความเคารพไม่ได้เห็นด้วยกับความเห็นของศาลฎีกาหรืออัยการคดีภาษีหรือกรมสรรพากร เพราะผมมองว่าภาษีการรับมรดกชื่อบอกอยู่แล้วว่าการรับมรดก ไม่ได้ ใช้ ภาษีมรดกเหมือนในบางประเทศเขาใช้คำว่า estate tax หรือ Death Tax Death Tax ก็คือเป็นภาษีที่เก็บเมื่อตาย ของไทย ตัวกฎหมายมรดกซึ่งเป็นกฎหมายทั่วไปกำหนดไว้ว่าเป็นการรับมรดกเมื่อตายแต่พอเป็นเรื่องภาษีซึ่งออกมาในภายหลัง ออกมาที่วันที่5สิงหาคม2558เริ่มใช้บังคับ1กุมภาพันธ์2559ไม่ได้บอกว่า tax point เกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่หลักการของกฎหมายภาษีการรับมรดกคือต้องรับมรดกก่อน ยังมีเหตุที่ไม่ได้รับมรดกอีกเยอะเลยเพราะว่าถ้าไปอ่าน <coughs> วิเคราะห์ ในกฎหมายภาษีการรับมรดก จะเห็นได้ว่าจะต้องมีการหักหนี้มรดกก่อนถึง จะมาคำนวณมูลค่ามรดกสุทธิ และจากมูลค่ามรดกสุทธิก็ยกเว้นให้อีก100ล้าน สำหรับทายาทโดยธรรมหรือ ผู้รับพินัยกรรมถ้ามีกรณีพินัยกรรม ถ้าเป็นคู่สมรสที่จดทะเบียนสมรสตามกฎหมาย อันนี้ยกเว้นให้หมดเลย เกิน100ล้านก็ยกเว้น แสดงว่าคู่สมรส ก็ต้องไปมองเรื่องสมรสเท่าเทียมอีกละนะฮะในวันนี้นะครับ แต่ในประเด็นนี้ด้วยความเคารพผมก็ไม่ได้เห็นด้วย กับความเห็นของศาลฎีกานะครับเพราะว่า ถือว่าเป็นการตีความคดีแรกๆของการใช้กฎหมายภาษีการรับมรดกชื่อบอกอยู่แล้วว่า inheritance tax คือต้อง inherit คือต้องรับก่อน แต่จะรับเมื่อไหร่ยังไง ยังมีข้อโต้แย้งยังมีความไม่แน่นอนยังมีการสละมรดกหรือเปล่า นะหรือมีการทักท้วงสิทธิ์ มิฉะนั้นการใช้กฎหมายภาษีการรับมรดกก็จะมีปัญหาตามมาเช่น ภาษีมองว่ารับทันทีแต่ว่าถึงสุดท้าย มีเจ้าหนี้มีการรอนสิทธิ์มีกองมรดกที่ไม่มีสิทธิ์รับอีกเช่น ทายาทโดยธรรม ฆาตกรรม เจ้ามรดกหมดสิทธิ์อีกอันนี้คือปัญหาที่จะตามมา มีความไม่แน่นอน ดูเหมือนว่าในคดีภาษีการรับมรดกปี 2567 จะมองเรื่องสิทธิ์ มองเรื่องสิทธิ์ในการรับมรดกตาม กฎหมายมรดกในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์แต่ความเป็นจริงแล้ว โดยเฉพาะถ้าผู้รับมรดกนั้นเป็นบุคคลธรรมดา ถ้าเราตีความโดยใช้บทกฎหมายใกล้เคียงอย่างยิ่ง ก็จะตีความใกล้เคียงกับประมวลรัษฎากร คือใช้เกณฑ์เงินสดคือต้องได้รับก่อน ประเด็นนี้ผมว่ายังคงต้องมีข้อถกเถียงและการตีความต่อไปในอนาคตนะครับ นะแล้วก็เดี๋ยวจะค่อยๆศึกษา เพิ่มเติมผมเชื่อว่ายังมี ครอบครัวอีกหลายครอบครัวที่ มีความเสี่ยงต่อการที่แม้ว่าไม่แบ่งมรดกแต่ต้องเสียภาษีแล้วจากผลของคำพิพากษา ในคดีนี้นะครับ นะผมก็เอาเรื่องนี้ไปพูดในเวทีที่บรรยายให้กับ AIA LegacyPlanning แล้วผมก็ยกประเด็น เรื่องของตัว พินัยกรรมนะเพราะว่างานนี้เนี่ย เน้นเรื่องพินัยกรรมเรื่องของมรดกเรื่องของบริษัทโฮลดิ้งแล้วก็เน้นเรื่องประกันชีวิต ต้องเชื่อมโยงกันนะผมก็นำเรื่องของตัวพินัยกรรม ที่ต้องวางแผนต้องออกแบบ ให้ใช้บังคับให้ได้ กับกฎหมายที่เกี่ยวข้องไม่ใช่กฎหมายมรดกอย่างเดียวเป็นโยงเรื่องกฎหมายครอบครัว กฎหมายบริษัทกฎหมายทรัพย์สินกฎหมายสัญญา แล้วบางครั้งเนี่ยในมีสถานการณ์ที่กฎหมายแต่ละเรื่องขัดแย้งกันเอง จะบังคับยังไง ผมก็ยกตัวอย่างของพินัยกรรมศึก <coughs> เป็นพินัยกรรมของขงเบ้งครับ ในสามก๊ก พินัยกรรม3รุ่นเป็นพินัยกรรมของจักรพรรดิคังซีมาหยงเจิ้งมาเฉียนหลง นะฮะพินัยกรรม100 ปีของธุรกิจครอบครัวหนึ่ง ที่จังหวัดทางภาคอีสานของไทยในขอนแก่นนะครับพินัยกรรมแพะรับบาป เรื่องของคดีเชอรี่แอนพินัยกรรมตลาดใหญ่ ที่มีผลต่อทายาทเพราะถือว่าได้หุ้นมาฟรีแล้วก็พินัยกรรมที่อยู่ในหนัง ซีรีส์ยาวเลือดข้นคนจางผมก็เลยแนะนำนะครับ ผมมีลิงก์ให้ด้วยอ้างอิงของนาดาวเขาหน่อยนะครับว่าพินัยกรรมเนี่ย ของอากงเนี่ยทำร้ายพี่น้อง เป็นเรื่องของการรวมกิจการไว้หลายอย่างในบริษัทเดียว ก็จะมีบริษัทเดียวที่ มีคนทำงานเก่งไม่เก่ง คนทำงานเก่งก็เลี้ยงคนทำงานไม่เก่ง โรงแรมที่พัทยากำไรก็มาเลี้ยงโรงแรมที่ขาดทุน ที่กรุงเทพแต่ถ้าแยกบริษัทก็คงจะเห็นภาพว่าใครเก่งไม่เก่ง อันนี้ก็ย้อนกลับไป พินัยกรรมทำร้ายพี่น้องไม่พอการวางโครงสร้างธุรกิจครอบครัว กิจการกงสีก็ยังมีปัญหา ผมก็แนะนำให้ไปดูนะครับผมมีลิงก์ให้ด้วยแล้วก็ท่านสามารถหาได้ใน YouTube นะครับประมาณสัก 30-40 วินาที แนะนำให้ดูหนังดูละครแล้วย้อนดูตัวนี่ก็คือจบตอนที่5จาก6ตอนนะครับ ยังมีตอนที่6ด้วย ในตอนที่ 6 ก็จะมาปิดท้ายด้วยพินัยกรรมที่พลาดบ่อยเป็นยังไงนะครับโปรดติดตาม One Law Talk ต่อไปนะครับ ใน YouTube ตอนนี้ One Law Academy มีคน Subscribe เข้ามาเนี่ยประมาณ 5,200 กว่าคนแล้วนะครับ ขอบคุณ ที่ท่านสนใจท่านติดตาม ผมและทีมงานของ One Law เนี่ยก็พยายามจะทำเรื่องใหม่ๆ เรื่องที่หลากหลาย เรื่องที่ท่านอาจจะสนใจไม่สนใจละ เราก็ไม่ได้ทำตามกระแส เราทำตามสิ่งที่เราถนัด มีประสบการณ์กับเรื่องนั้นๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม One Law Talk ยังมีตอนที่ 6 ตอนสุดท้ายนะครับ เรื่องพินัยกรรมพลาดบ่อย ขอบคุณครับ